ว่า โอ รัก โอ งาม โองามเอ้ยงามเอ้ย โอสวัสดีนะคะ โนโนราควัน ข้าว สวัสดีนะคะโนโนราควันข้าวมายืนกล่าวยืนพักฝากวงซา ลูกโนรายังน้อยด้อยวิชาบอกแม่ป้าอมชู งูข้อวอนแม่นางงูข้อวอน หากผิดพลังลังนาอย่าตำหนิแต่ช่วยที่มามั่ง เพื่อสั่งสอนออกขอพระคุณโนปู ดู ขอบพระคุณผู้ดู ผู้ดูเออแล้วหนูมาขอพรแม่นะพ่อนะเบานะเศร้านะ ขอพระคุณผู้ดูหนูมาขอพรท่านอย่าตัดรอนแล้วให้ลู กอ่อนใจ แม่เออแล้วให้ลูกอ่อนใจ
ตบมือดังๆ ถ้าทานฟังได้ ขอบคุณเหลือหลายลูกได้อาศัย
หันมาด้านซ้ายตานึกไปใจ ด้านขวามิดใหม่ก็ห่วงใยโนรา
ต้องยิ้มให้กันวันลูกมาพบ อย่าได้หลีกลับพบกันวันหน้า
อ่อนลูกยืนครับจนเพลินเกินเวลาออกเกินเวลา ออกศรัทธาเพลงครู อ่อนลูกขอพรแล้วออกศรัทธาเพลงครู ลูกขอพรอย่า ได้ ออว่า ออรัก อองาม องามเอ้ยงามเอ้ย สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกันภักยาชูแก้ว ชื่อเล่นชื่อว่าโนราขวัญข้าว เรียนอยู่โรงเรียนเทศบาลเขาชัยส้นชั้นป ห้า
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนานาพัฒน์ยิงลัดชื่อเล่นชื่อโนราหนำอิง อยู่โรงเรียนวัตโนเชนวิทยาชั้นป หกค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ
อยู่โรงเรียนนี้เลยค่ะ
อ่า นี่พี่น้องได้เล่โนรากันไปแล้วนะคะ นี่พี่น้องได้เล่โนรากันไปแล้ว
พี่น้องยากแล่ดอกพลานไหม
ใครอยากเล่ตบมืออีกทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
กำเล่กำเล่ไปกำไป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 กำมุนกำเล่ยิ่งกว่าใจ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับไปยัง ไม่ไม่เลยครับ นายไม่นายไม่ขอไม่อีกตัวได้ไหม
ขอมาอีกตัวหนึ่งครับ
เอาตัวนี้ไปก็ได้ เอาตาโนตาตาโนบตอมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอากงเก้าสามแปดสามปัตตลุงกับกงเก้าสามแปดสามปัตตลุงเลือดหลอดจากนี้พี่น้องครับ กงเก้าสามแปดสามปัตตลุงเลือดหลอดจากนี้ เอาไปแล้วไปแล้วขอบคุณครับ <laughs> ไปแล้วเอาโอเค
อ่านี่พระนอกมาแล้วแนะนำตัวนะเอาเอาไม่ไม่
เอาไม่ตัวนี้ก็ได้ไม่ตัวนี้เอา ไม่ไม่พอไม่เป็นไรเอา เอา
สวัสดีครับผมชื่อปลานตะวัน นี่ปลานตะวันอยู่โรงเรียนอะไรนี่โรงเรียนเทศบาลก็จะทน
แล้วพ่อเจออะไรอ๋อเจออะไรพ่อเจออะไร
ดูคนแรกกันดูนู้
ผมไม่รู้จัก
อ่า ซอยที่ไม่รู้จักพ่อ
น่ะ
ไม่ไม่รู้จักพ่ออ๋อดูแลกับเรานู้
นานนานแกมาโรงเรียนสักที
นั่นแกมาโรงเรียนตั้งตีไม่รู้จักพ่อเปิ้น
แกอยู่แต่ห้องปักครูแกอยู่แต่แต่ห้องปักครูนู้
เออแกยวงปักครูเนาะ แกไม่เต็มมายืนกาวเต้วอยู่ตาม อ่ะ แล้วตึ้งครูประจำชั้นนะเจออะไร
ผมไม่รู้จักไม่ได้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 
อ่ะ
มีสองคน
อ๋อมีต้องคนครูประจำชั้น
อ่า มีต้องคน เจออะไร
กูเจี๊ยบกูจอ
อ่ะเอาติดด้วยว่าเปือนเอาติดด้วยว่าเปือน
กูเจี๊ยบ
เออ
และที่ช่วย
ครูเจียมากันนี่แต่ว่าครูเจียมากันนี่มามาเลยที่ เล่ที่มามาครูเจีย ครูเล่ที่ใครมามั่งใครมามั่งเอาเล่ที่ใครมามั่ง
นายเหยียกเลยที่เหยียกเลยที่เหยียกเลยที่มาไหมเหยียกเลยที่มาไหม
ไม่กูโจมาไหม
อ่า
เอาไม่มาก็ไม่บือเต้นไหวมากแล้ว
ผมไม่มาก็ไม่ปลื้อ แล้วตึ้งคนที่ช่วยลงลงมาใกล้ใกล้
กูโจเลย
อ๋อแล้วตึ้งเนียนปลานันวากลอนได้เป็นมัง
ก่อนที่ว่าเป็น
อ่า
ก่อนหกว่าเป็นก่อนแปดว่าเป็นก่อนสิบสองว่าเป็นก่อนร้อยว่าเป็นก่อนพันว่าเป็นก่อนหมื่นว่าเป็น
เออ
ก่อนแสนว่าเป็น
เออ
ก่อนล้านว่าเป็น
เออ เดี๋ยวตา เบอร์มันยังเรียมกลอนที่ร้องนี่
เออจริงไง
เดี๋ยวเรามาวากลอนซีกันก่อนแต่ก่อนที่เราวากลอนซี ก็เชิญพ่อแม่ท่านผู้ชมนะคะรับกลอนซีต่อเดี๋ยวโนราวากลอนซี
อ๋อให้ท่านผู้ชมช่วยรับกันว่าโครนซี่ง่ายๆรับได้ไหมพี่น้องถ้าเคยว่าเออพร้อมมีรับโครนซี่กับโนราแล้วตบมือที่ครับ
อ่าช่วยรับกลอนซี
อ่าต่อเดี๋ยวทุกคนรับนะเดี๋ยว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 อ่า เอฟ ซี ก่อนนะ เอฟ ซี โนราควันข้าวไว้ตบมือที่
ใน เอฟ ซี โนราควันข้าวตบมือที่นี่ค่
อ้าวชอบโนราควันข้าวรับกล้องโนราควันข้าวในเอ้ย
ค่ะ
เอฟ ซี ในพลานในตั้มมังตั้มมังตั้มมัง
ก็เอฟซีได้พลานตะวันตบมืออีกทีครับ
โอ้โห ดังแซบแกอู้เลย
แล้วนายเอฟซีโนราดามิงมังอ่ะตบมืออีกทีค่ะ
โอ้ โนราเจ้าบ้านโนราเจ้าบ้านเจ้าบ้านเออ เก่ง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 เอ้าว่ามาว่ามาทะเลที่รับกล้องเคยดังว่าเพื่อน
เอาขึ้นเลยนะ อ่อนนูโนราควันก้าวแล้วจะกล่าวกลอนซับ
ออกควันข้าวเดชะกล่าวกลอนซับ
รับพร้อมโลโก้เลยค่ะ อ่อนนูโนราควันก้าวแล้วจะกล่าวกลอนซับ
เอาช่วยรับพี่น้องช่วยรับครับ ว่าควันข้าวแล้วจะกล่าวกลอนซับแข่งจังแข่งจังบางคนรับแล้ว
อ่อนนูโนราควันก้าวแล้วจะกล่าวกลอนซับ
เออว่าอยู่หันเนี่ยถ้าเขาไม่รับว่าอยู่หันในเอฟซีควันข้าวรับกันที่กาบเอ้า เอาว่าไม่ว่าไม่
อ่อนนูโนราควันข้าวแล้วจะกล่าวกลอนซับ
รับตาควันข้าวแล้วจะกล่าวกลอนซับ
ดังจังหูใช่ปะ อ่อนนูโนราควันข้าวแล้วจะกล่าวกลอนซับ
ไม่เหลือนไม่เหลือนเรียกว่าถ้าไม่รับนู่นปามนรับแล้วเนาะ
ไม่เลือนไม่เลือน เอา
อ้าว
อ่อนนูโนราควันข้าวแล้วจะกล่าวกลอนซับ
รับดังๆพี่น้อง ว่าควันข้าวแล้วจะกล่าวกลอนซับ
ขอบคุณค่ะตบมือ
เอาปลันตะวันว่ามั่งเลยลืมไปแล้ว
ลูกคู่ที่เครื่องรับดังชัดจริงชัดจริง
โอ้ที่เครื่องรับดังจับปะจริงจับปะจริงเอ็ดไม้เพลงรับดังๆแล้วนู้เอ้า
ลูกคู่ที่เครื่องรับดังฉับชิงอาฉับอาชิง
อ๋อเครื่องรับดังจับปะจริงจับปะจริง
เสียงปีตานาไพเราะทุกสิ่ง
วัดโดตรับแล้วจะโปรตุกสิ่งวัดโดดรับมั่งเลยนี่เด็กวัดโดดเอออ้าว
ป้อมแรงเลยจริงดังชิงชับชิงชับ
แรงเหลืองจริงดังจริงจับจริงจับ
ลูกกูบรรเลงเพลงมงยิงกองทัพ
อ้อบานเลงเพลงมงจริงกองทัพ
บะ
ลูกกูบรรเลงเพลงมงชิงกองทัพ
อ้อบานเลงเพลงมงจริงกองทัพ
บะ
ลูกกูบรรเลงเพลงมงชิงกองทัพ
รับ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  อ้อบานเลงเพลงมงจริงกองทัพ
ลูกกูบรรเลงเพลงมงชิงกองทัพ
เฮ้อบานเลงเพลงมงจริงกองทัพว่ามั่งเลยตะวัน
ลูกคู่ตีเครื่องรับดังชับจริงชับจริง
โอ้เครื่องหลับมันจับปะจริงอะจับปะจริงอยู่อันเละ เอ้า
ลูกคู่ตีเครื่องรับดังฉับอาชิงอาฉับอาชิง
อ๋อเครื่องรับดังจับปะจริง เจ้าป่าชิง
กล่าวก่อนให้ดีเพราะมันมีมนต์สิง
วายดีแล้วเพราะมันมีมนต์สิง
ป้อมแรงเลยจริงดังจริงจับจริงจับ
โอ้เรื่องจริงแหละจริงจับว่าจริงจับ
เรากล่าวกลอนสิก็มีพี่น้องรับ
ออกกลอนที่มีพี่น้องรับ
เรากล่าวกลอนสิก็มีลูกคู่รับ
ออกกลอนที่ได้มีลูกคู่รับ
เรากล่าวกลอนสิก็มีลูกคู่รับ
ออกกลอนที่ได้มีลูกคู่รับ
ฟังแล่ตาขับดังจับจริงจับจริง
โอ้ตากับดังจับว่าจริงอาจับว่าจริงอยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวตา เบิร์นยังแต่จับจริงจริงจับนี่ ก้องว่าเป็นแต่จับจริงนี่
เอาจริงดังจับจริงจริงไม่เคยเห็นหรอนะในจริงดังเด็กตุ้งนะ
โอ้จริงดังดังจับจริงจริงจริงไม่ดังเด็กตุ้งเลย
มันก็จริงนะแต่ว่าขึ้นเหลืองไหมนะไม่เอาเลยจับจริง
เออลงแต่จับจริงก่อนเปลี่ยนไหมถ้าไม่อ่านมันจับจริงอยู่หันเลย
โอเค
เอาอย่าเปลี่ยนอยากจับจริงไปเลย เอาวายแมนเลยเอา
อ๋อนูโนราควันข้าวแล้วจะกล่าวกลอนสิ
ออกวันข้าวแล้วจะกล่าวกลอนสี
ขอบคุณน้องพี่ที่มาชมโนรา
อ๋อขอบคุณน้องพี่ที่มาชมโนรา
อย่าว่าแต่ช่วยผมว่ามังนะ
อ๋ออย่าว่าแต่สู้ให้ปราณว่ามังนา
ถ้าพรานจะว่าใหญ่ลงจับจริง
ปราณเออจะว่ามึงอยากให้ลงจับจริง
ปราณเออจะว่านั้นใหญ่ลงจับจริง
ตาปราณว่าเลยอยากให้ลงจับจริง
พอได้จริงได้จริงว่าจริงมองจริงมอง
โอ้ได้จริงกะติงอาบงจริงบง
เมื่อตอนเล็กเดียวที่โนราเรื่องโร
อว่าแรกเดียวที่โนรารงโร
เสียงดังบงบงดังมองจริงมองจริง
อ้อโปงโปงแล้วโมงติงโมงติง
กวนใจนักหน้านี่ปราณว่าทุกสิ่ง
ออกวนใจนักหน้าที่ปราณมันว่าทุกสิ่ง
เอาไปโตไม่โตเลย
เอาไม่โต๊ะไม่โต๊ะปราณเอา
ไม่เด็กเดียววนอยู่เต็ม
เอากวนใจนักหน้าไหมเอา
กวนใจนักหน้านี่ปราณว่าทุกสิ่ง
อ๋อนักหน้าที่ปราณมันว่าทุกสิ่ง
มองทิ้งมองทิ้งนั่นเพราะจริงจังลำโพ
อ๋อโมงติงเพราะจริงจากลำโพง
ง ตอนที่เรื่องโลงนังมองทิ้งมองทิ้ง
เอาโรงโรงดังโมงติงโมงติง
ก็จริงซะแล้วนุกก็จริงแล้ว
เอาเดี๋ยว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 ว่าผมดูเสียงข้างบ้อง
อ๋อผมจริงก็เขาพบมาเคยว่า
เออ ผลกันเหมือนกาวยำแล้ว
ตอนนี้พอแล้วว่าก็นกกันดีว่าดู
อ่ะผมไม่ว่าเลยก่อนเนาะ
ใช่เลย
ซอยไม่ว่า
มันก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวก็ต้องไม่จบ
โอ้คนเดียวก็ไปชอบเรานกก็ไปชอบเราวะ อะไรเรื่องจริงปลานนี่บางที
แต่เราเป็นโนรา กลอนอกเราก็ต้องว่า
เออดูรามก็ต้องวางกดนกลงเจ็ดกดแปดกดเก้ากดสิบอะไรที่นับเดี๋ยวจ้อยเย็นในปลาน
จนถึงก่อนลานนั่นแหละ
อืม
โอเคโอเค
เอาว่าไปว่าไปว่าไปเออได้ได้
โอเคนะ เอากินไหม ตอนที่เรื่องเรื่องนางมองจริงมองจริง
อ้อลงโรงดังมงติงมงติง
อย่าว่าของผมและพี่น้ำอิง
อ้ออย่าว่าของผมนั่นแหละปีดาบอิง
บทกลอนมีมากหลากหลายสิ่งเป็นความจริงมาว่านี่น่าฟัง
เอาความจริงมาว่าแล้วให้น่าฟังเป็นความจริงมาว่าเด็กให้น่าฟัง
ให้น่าฟังแม่เออให้น่าฟังเป็นความจริงมาว่านี่ให้น่าฟัง
เอาความจริงมาว่าแล้วให้น่าฟังเป็นความจริงมาว่าแล้วให้น่าฟัง
ขอบคุณพ่อแม่และสักนิดฟังกันสักนิดไม่ผิดหวัง
เอาฟังกันสักนิดแล้วไม่ผิดหวังได้ฟังกันสักนิดนะไม่ผิดหวัง
ผมปลานไก่ทักลักเสียจังโชคใจคนนางฟังโนลา
ตกใจคนนางแล้วฟังโนรานะตกใจคนนางนะฟังโนรา
ได้ก่อน เดี๋ยวตา เจ้าว่าเล็กเดียวเจอปลานตะวันนี่ปลานเจอเลยก็เล็กเดียว
ปลานไก่ต๊อก
อ๋อเปลี่ยนชื่อเร็วเราเลยเดี๋ยวตะวันนี่ชื่อปลันเคยตกเร็วเรา
ออกมาเดียวนึงเปลี่ยนไปเซ่เจอแล้ว
เปลี่ยนจนพบใจชอบเลย
ไอ้เลย อ๋อพบเตจบ
ออกมาเดียวนึงเปลี่ยนไปเซ่เจอแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งปลานตะวัน
ตะวัน
สองปลานจริงจับ
จริงจับ
สามปลานมงติง
มงทิง
เซ่ปลานไก่ตอก
อ๋อ
ซึ่งจอบเจอไหนมากว่าเปื่อน
ต้องกินเหล้าดูแลยอมเจอปลางได้ตักมากกว่าเพื่อน
เจอปอปอก็มีลุยเม็ดแมวด้านมาชอบเจอพันไข่ต๊อกเนี่ย
อ๋อ
พี่อิงเพื่อนเขาแต่ไม่ยอมอย่างรู้ว่าเบสก่อนจบเลย
เอาไก่จอบปลานไก่ตอกตบมืออีกทีค่ะ
โอ้จบก็ไล่ก้นตกลง
กองลุยจริงตกลง
ซอยเดี๋ยวก็ได้จบปลันเดี๋ยวจือค่อยตก
ก็เจอแค่แค่หน้าไหมล่ะ
เออ
ดังเพลงนะเบ้อ
อ๋อค่อยๆนั่งเป็นนะเชนว่า
เจนเจน
ไก่เลี่ยมดัง
เออค่อยเลี่ยมดัง
ไก่หอยดัง
ค่อยอ้อยดัง
ไก่หนุ่ยดัง
ค่อยหน่อยดัง
ไก่เนียนดัง
อ๋อ
ค่อยเนียนดังอ๋อค่อยเนียนไม่เกี่ยวกับโดราที่จริงตายที่กลองดอก
เอ๊ะ
น้อยไก่เนียน
ไม่ดังปลือเราวะ
น้อยไก่เนียนอยู่น้อยไก่เนียนอยู่ไหน
อ๋อที่ที่กลองอยู่นี่ดังกันเออกลองมันดังก็ดังติดตุ้มเอา
แต่แต่ดังว่านั้นคือเมียมากิ๊กมากินมาไม่โต
อ๋อ
อ๋อ อีโต๊ะแต่ด้วย
ตัวปัดกันอ้วตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
นู่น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 
โลไปเจมอน
นู่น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 
อย่าเล่นเทียนอย่า อย่าเล่นเทียนอย่าเล่นเทียนอย่าเล่นเทียนเอาวะเว้ย โนใหญ่ดีหัวใหญ่เลยโน นี่นี่นี่ข้อโนราตัวยงเลยใหญ่ดีเป้าจนอดก้าวอ่ะ
ตึ้งเลยเดี๋ยวปลานจะปลานใกล้ต๊อกใช่ไหม ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ได้ เก้
เอาอีกรอบนึงใกล้จอบปลานใกล้ต๊อกตบมืออีกดีค่ะ
อ๋อแสดงว่าต้องเจอปลานค่อยตอกกันนั่น
อืมคนจอบลุย ทั้งสามคนวันนี้นะพี่น้องให้คะแนนแลลองนะใครร้อยว่า
ไอ้คะแนนแหล่ลองก็เคยร้อยว่าแล้วไอ้คะแนนแหล่ลองเคยร้อยว่า
ใครร้อยว่าแม่นะใครร้อยว่าให้คะแนนแลลองนะใครร้อยว่า
ไอ้คะแนนแหล่ลองนะเคยร้อยว่าไอ้คะแนนแหล่ลองเคยร้อยว่า
ป้อมต้องได้ที่หนึ่งในไม่ช้าหลายคนบอกว่าหน้าตาดี
ไล่คนบอกว่าแล้วหน้าตาดีโดไล่คนบอกว่าหน้าตาด
เอาพีระล่องตัวเองว่าอยู่ล่อตัวดำบอทออยู่เหมือนมี
อ๋อตัวมันดำหมอทอแล้วอยู่เหมือนมีอ๋อตัวดำหมอทอได้อยู่เหมือนมี
ไอ้ยาแรงไม่ช่วยกับพันนี้ป้อมไม่เหมือนมีแล้วไม่เหมือนมา
อ๋อผมไม่เหมือนมีก็ไม่เหมือนมาแล้วผมไม่เหมือนมีก็ไม่เหมือนมา
ก็ชมการถูกสารสารโนลา ถ้าชอบใครตอกว่าให้ตอบมือ
จอบเคยตกว่าแล้วง่ายตบมือถ้าจอบเคยตกว่าแล้วง่ายตบมือ
เอาตบมือตบมือ
ว้าว
กองลุยนะเบอร์
ลุยหมดกันนะคนที่กินย้อน
มันเล่นแต่โทรศัพท์จ่ายงานไม่ได้แม่หยุดเอาไว้นอนครางเออครางเออ
อ๋อเล่นโทรศัพท์นี่จ่ายงานก็ไม่ได้ไปหยุดเอาไว้นอนครางอื้อครางอื้อ
เที่ยวโรงโวยวายไม่เททำเรือ
ในว่าโวยวาย
ก็ไม่เททำเรือและแต่มือถือมันหน้าตีหน้าตี
อ้อร้องโวยวายก็ไม่เทตำปรือเล่นแต่มือถือมันหน้าตีหน้าตี
พอตีแม่ด่าว่าไรไม่ได
ในว่าแม่ดา
้ ก็ว่าไรไม่ได้รำคาญอีตายไอตัวนี้ตัวนี้
โอ้แม่ดาว่าเลยมันไม่ได้นะลำคาญที่ตายไอ้ตัวนี้ตัวนี้
มาว่าบ้านใจดีใจไม่ดี
ในว่าพรานซอย
ดีใจ
ไม่ดีชอบเที่ยงพันนี้ให้หยุดโทหยุดโท
อ้อว่าพรานใจนะนิสัยไม่ดีจอบเที่ยงพันนี้ให้หยุดโทหยุดโท
พรานขี้ก้าวเราเป็นเจ้าอารมณ์
ในว่าก้าวราว
นี่เป็นเจ้าอารมณ์ดูไม่เหมาะสมนี่โมโม
ปราเนอก้าวราวนะเป็นเจ้าอารมณ์ดูไม่เหมาะสมกี่โม โม
พี่อย่าใส่ความตามที่ไม่รู้
ในว่าใส่ความ
ตามที่ไม่รู้ใครต้องไปหมู่เป็นแดกดีแดกดี
อ้ออย่าใส่ความนะตามที่ไม่โดเคยตกไม่โมเป็นแท็กดีแท็กดี
ออกขอบพระคุณแม่ป้าดูชาลีดูชาลีขอให้โชคดีทั่วกัน แล้วกลับไปฝันถึงโนรา ขอให้โชคดีทั่วกัน กลับไปฝันถึงโนรา แม่ป้าพ่อลุงเอ๋ย
โอ้ใหญ่แควดปรบมือใหญ่แควดที่ โลกโลกล้านล้านป่าเบี้ยมาตะมุนลุยมดหนังเครื่องมาก็ยังโอ้ขอบคุณใหญ่แควดมากๆเลย
ขอบคุณรางวัลทุกรางวัลค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เอาขอบคุณใหญ่โซภาวนาโนทิตตบมือที่ก้า เอาใต้โลบกับเด็กๆมั่งใต้โลบกับเด็กๆมั่งเอา เอา เอาขอบคุณปีกันขอบคุณปีกันนำใจนำใจนำใจ เอาเซลฟี่กับโนรามั่งเซลฟี่กับโนรามั่ง พี่น้องอย่านักใจนะครับต่อเดียวจมลายแดนลอยลอย อ๋อรอดรอยมั่งไหนพลาดรอดรอยมั่งอ๋อรอดรอยอ๋อ อ้าวหยดเพื่อนหยดเพื่อนหยดเพื่อนโอ้ วันนี้ก็เดี๋ยวว่าตาตองโรคเลยครับ เอาอย่าเพิ่งก้าวต่อเดียวอย่าเพิ่งก้าวครับ รับกล้องรางวัลจากประธานกรรมการสถานศึกษาครับเออรับกล้องรางวัลจากหนาเทือกนู่นไปรับกล้องรางวัลตัวเต้นอ้าวไปไปรับกล้องรางวัลรับกล้องรางวัลเอาก็เชิญประธานเรือครับขึ้นบนเวทีเลยขึ้นบนเวทีเลยเออนี่บุคคลสำคัญที่ทำให้งานเนี่ยสำเร็จหล่อหลวงไปด้วยดีขอบคุณแม่ครัวฝ่ายใต้การนำกองล้านวันนะครับมาทำข้าวร่องรับวันแล้วทำกับข้าวอยู่นะวันนี้ก็หมายกำลังใจกันตั้งเพนพี่น้องทุกคนที่ได้เออเจอหรือไม่เออเจอต้องขอบพระคุณมากๆตบมือที่พี่น้องครับ ธรรมดาเรียบร้อยโรงเรียนวัดโนดเรา ตอนนี้พี่น้องอย่าเพิ่งหยอกขึ้นจากเทนางนะครับวันนี้ก้าวไม่ต้องกินกัน